ผมทศพลครับลามิเนต
ครับมงคลครับ fitting ครับ
ก็สวัสดีผู้จัดการแล้วก็พิธีกรสามท่านนะครับ ผมชื่อ ไพฑูรย์ สิทธิคุณแผนกโฟซิกิครับ
วีระไตรครับ
วีระตาย ครับผม
ประเมินปกติครับ
ทรงเกียรติ เสรพล คลีนนิ่งครับ
ครับก็ อันนี้ที่ได้ไม่รู้แผนกไหน ก็ สาเหตุที่พบก็มีนี่วางอุปกรณ์ไม่เป็นระเบียบปนกันหลายอย่างแล้วก็ ไม่มีการแยกประเภทของอุปกรณ์ที่วาง จากรูปจะวางเรียงรวมรวมกันหมดเลยแล้วก็วางของขวางทางเดิน จะไม่มีพื้นที่สำหรับเดินแล้ว แล้วก็วางของใกล้ตู้ไฟมันเป็นอันตรายก็แนวทางการแก้ไข จัดวางอุปกรณ์ให้เป็นระเบียบแยกประเภทของอุปกรณ์ให้ชัดเจน แล้วก็อาจจะขีดเส้นเพื่อเป็นพื้นที่สำหรับวางอุปกรณ์ให้เป็นระเบียบ แล้วก็บริเวณตู้ไฟนี้ไม่ควรวางของไว้ใกล้นะครับเพราะอาจจะเกิดอันตรายได้
แบบฟอร์มการประเมินนะครับ พื้นที่ก็ รก แล้วก็มีฝุ่นแล้วก็ให้คะแนนสาม ส่วนโต๊ะทำงานไม่มีนะครับ ถังขยะก็ ให้ไปหนึ่งครับ กำแพงก็ ให้สาม ตู้โดยสารไม่มีครับอุปกรณ์การทำงานไม่มีครับ ทางเดิน ให้หนึ่งครับ ผลการประเมินก็ได้แปด หารร้อยก็เท่ากับสิบหก คิดเป็นเปอร์เซ็นต์ก็ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ กลุ่มผมก็ขอจบเพียงแค่นี้ครับ